ได้ใส่แต่หมออย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง ไคแน่แต่เฮามีประกันสังคมพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าบ่มีประกันสังคมนี่ตาย บอกว่าตายคักๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าหากว่าอยู่อยู่ประเทศลาวนี่นะพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ประเทศลาวนี่นะ เพราะว่าประเทศลาวเฮามันบ่มันก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง ตามที่อันนั้นเนาะ มันบ่มีประกันสังคมมันนะพี่น้องเอ้ยนะครับ มีแต่จ่ายเงินสดอย่างเดียวตายเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งสองสามเทื่อ เอ็กซเรย์อีกโอ้เพราะว่าคือสิหมดหลายถ้าอยู่ประเทศลาว เพราะประเทศลาวเฮามันมันมันบ่มีประกันสังคมนะพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ นี่ก็ยังดี สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนำเด้อครับผมนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไปหาหมอคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ ไปหาหมอหมอนัดพี่น้องเลยนะครับ อยู่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ แถวแถวบางแคนี่แหละพี่น้องเลยนะครับ ก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเลย หลังจากที่ที่ที่พี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเลยนะครับ ไอแบบไออย่างหนักนะครับ คือแบบว่าเฮ็ดจังไดก็บ่หายนะครับพี่น้องครับกับพี่พี่น้องหลายๆคนนะครับ เอฟ ซี สุขุสุขคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเขามาบอกให้กินนั่นกินนี่สารพัดพี่น้องเอ้ยแต่ผมก็เฮ็ดตามพี่น้องเฮ็ดตามพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องครับ แต่มันก็ยังบ่หายพี่น้องเอ้ยนะครับก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ที่ทักเข้ามาหลายๆคนนะครับ ที่บอกแนะนำว่าให้กินนั่นกินนี่พี่น้องเอ้ยกินอมนั่นอมนี่เพื่อสิหายไอนะพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องครับ แต่ว่าก็เฮ็ดตามแต่ว่ามันก็บ่หายนะครับ จนพี่น้องเอ้ยนะครับ จนไปหาหมอพี่น้องเอ้ยนะครับ จนไปหาหมอจนสิตายแล้วพี่น้องเอ้ยว่าไงล่ะจนแบบบ่ไหวแฮงนะครับ งานการก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ไออย่างเดียวนะครับ พี่น้องครับ คือไอมาตั้งแต่พู้นตั้งแต่ปีใหม่แล้วเด้พี่น้องครับ ตั้งแต่ปีใหม่ ปีใหม่จนฮอดสงกรานต์เลยมาสงกรานต์นี่ก็จังว่าไคแน่พี่น้องเอ้ยไปหาหมอมาเนี่ยโอ้นับบ่ถ้วนพี่น้องเอ้ยนะครับ นับบ่ถ้วน หมอนัดแล้วนัดอีกนะครับ เทื่อแรกนี่เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ว่ามันมีเอ่อปอดมีแบบ เขาเรียกว่ามีจุดนะพี่น้องจุดสีเทาๆอะนะก็เพิ่นก็ให้ยาแจกจ่ายยามาแล้วก็กินก็ยังไอหนักคือเก่าก็หมอก็นัดอีกก็ไปอีกเด้อพี่น้องครับสองสามเทื่อสี่ห้าเทื่อเอ็กซเรย์มาสามเทื่อสี่เทื่อนี่แหละมั้งครับเทื่อสุดท้ายนี่พี่น้องเลยนะครับ เจาะเลือดเอ็กซเรย์ตรวจเสลด ก็หมอว่าบ่เป็นอีหยังว่าซั่น เฮาก็แปลกพี่น้องเอ้ยว่ามันบ่เป็นอีหยัง ก็คือว่าไอ มันคือมันคือว่าไอ ไอแท้ไอว่าพี่น้อง เสลด บัดเทื่อสุดท้ายเดือนที่แล้วนี่ไปตรวจ เสลงเสลดหยังก็บ่มีบ่เป็นหยัง แต่ว่าในปอดมันยังมีแบบจุดดำๆจังซี่นะครับพี่น้องครับ ก็มื้อนี้ก็นัดอีก ก็เลยมามื้อนี้พี่น้อง นี่แหละมามื้อนี้แหละ มาเอ็กซเรย์อีก สามสี่ เทื่อเลยพี่น้อง นะครับ กะเรื่องไอเรื่องหยังก็หายเลยเด้พี่น้องครับก็บ่บ่ได้ไอเลยเด้พี่น้องครับ นอกจากว่ายามมื้อเช้ามาหรือว่า อันนั้นแหน่จังไอนานๆเทื่อหนึ่งพี่น้องครับ แต่ว่ายังที่แบบว่า ยังที่แบบว่ามันขึ้นจมูกนะพี่น้องเอ้ย มันขึ้นจมูกบัดนี้ขี้มูกมันก็มักไหลลงตาม โพรงจมูกนะเนาะ มันก็เลยทำให้แบบตันดังแบบว่า ตันดังตันอีหยัง นี่แหละครับพี่น้องครับขึ้นจมูก แล้วก็ยามมื้อเช้ามันมักมีเสลด มันมักมีเสลด นะครับแต่ว่าเว้าเรื่องไอเรื่องหยังนี่มันมันบ่ปานใดพี่น้องนะครับบ่ค่อยได้ไอมื้อนี้ก็เอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์อิหยังแล้วก็เจาะเลือดพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วก็เจาะเลือดเลือดก็ปกติอิหยังก็ปกติพี่น้องความดันก็ปกติเบิด นะครับปอดก็บ่เป็นหยังแล้วนะมันบ่เป็นหยังนะครับ ก็โล่งแน่พี่น้องเอ้ยนะครับก็ ขอยังชั่วแน่พี่น้องเอ้ยนะครับแต่ว่าโอ้ยกินยามานี่แบบ ตั้งแต่สงกรานต์ตั้งแต่ปีใหม่ กินยาตลอดพี่น้องอันนี้ก็ให้ยามาแล้วเนี่ย ให้ยามาแล้ว ยาแบบว่า นี่พี่น้องเอ้ย ยาแก้แพ้แก้หยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ยาแก้แพ้แก้สารพัดนะพี่น้องเอ้ยยา สองห่อสามห่อ โอ้ตายตายมีแต่เข้าแต่หาหมอ เดี๋ยวก็ลูก ลูกจะ เมื่อก่อนกันเนาะ ดุมๆดอนๆพี่น้องเอ้ยชีวิตนี่แบบ คือแบบว่ามันมัน มันแบบว่ามันเนี่ยมันมันสิดี มันกำลังสิดีชีวิตกำลังสิดีพี่น้องเอ้ย ชีวิตกำลังสิดีเอาอีกพี่น้องเอ้ยนะครับ ลูกบ่สบายลูกเข้าโรงหมอโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาล ปอดติดเชื้อลูก พอลูกหาย พ่ออีกบัดนี้ อยู่กับลูกสองคน เมียก็บ่อยู่นำพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เลยว่าโอ้ชีวิตลำบากแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ ดุมๆดอนๆ พอมันสิมีแน่ก็ตกต่ำลง พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าโอ้บ่ไหวแฮงเลี้ยงลูกก็บ่ไหวก็เลยไปฝากนำป้านี่แหละพี่น้องก็เลยก็เลยว่าอยู่ผู้เดียวสิ พี่น้องเอ้ยนี่ ก็เลยไปหาหมออีก ก็ยังไคแน่พี่น้องเอ้ย โล่งแล้ว เพิ่นบอกว่าปอดเปิดหยังก็บ่เป็นหยัง เหลือแต่นี่แหละเป็นเสลดน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิไปร้องเพลงร้องอิหยังประกวดร้องเพลงกะ นี่แหละครับพี่น้อง มันยังคาอยู่ เสลดเสลิดอิหยัง มันร้องเพลงบ่ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ สมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ คือร้องเพลงเนาะ บ่คิดเด้ว่าเสียงเฮามันสิพังแบบจั่งซี้นะครับพี่น้อง ว่าคิดว่าสิร้องเพลงได้ตลอดปีตลอดชาติ แต่เอาไปมา โอ้ย คอก็เสียเบิด เป็นเสลดเป็นอิหยังก็ ก็เลยสิร้องเพลงบ่ได้นะครับ หมดเงินนำหมอนี่คือสิหลายแฮงเลยเด้พี่น้องเอ้ย หลายแฮง หาเงินมาได้ใส่แต่หมออย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง ไคแน่แต่เฮามีประกันสังคมพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าบ่มีประกันสังคมนี่ตาย บอกว่าตายคักๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ อยู่ประเทศลาวนี่นะพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ประเทศลาวนี่นะ เพราะว่าประเทศลาวเฮามันบ่ มันก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง ตามที่อันนั้นเนาะ มันบ่มีประกันสังคมหั้นนะพี่น้องเอ้ยนะครับ มีแต่จ่ายเงินสดอย่างเดียว ตายเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งสองสามเทื่อ เอ็กซเรย์อีก โอ้ เพราะว่าคือสิหมดหลายถ้าอยู่ประเทศลาว เพราะประเทศลาวเฮามัน มัน มันบ่มีประกันสังคมนะพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ นี่ก็ยังดี ก็ถือว่าก็ยังมีบุญนะครับ ยังมีบุญที่ว่าเฮาอยู่ประเทศไทยแล้วเฮามีประกันสังคมนะครับ หมอประเทศไทยมันก็ซ่อยเหลือเฮาจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ คือแบบว่าดีพี่น้องเอ้ย ดีนะครับ อยู่โรงพยาบาลประเทศไทยนี่ถือว่าดี ดีพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ ถือว่าดีแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้า ถ้าหากว่าบ่มีประกันสังคมประกันอีหยังหั้น โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้อยบอกว่าจักสิหาเงินมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยนะครับ มาจ่ายค่าหมอค่าหยัง แต่ถามว่ามันแพงบ่ มันก็บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ เข้าเทื่อหนึ่งเนาะ นอนโรงพยาบาลเทื่อหนึ่งก็ เจ็ดแปดพัน เก้าพันเนี่ยก็ถือว่ามันบ่แพงเด้สำหรับ สำหรับอันนี้เด้พี่น้องเอ้ย ถือว่าบ่แพงเด้ แต่ถ้าหากบ่มีเงินนี่ก็พันหนึ่งก็แพงแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ถือว่ามันบ่แพงอะนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเปรียบเทียบใส่ก็ได้ ถือว่ามันบ่แพงปานใดนะ คือลูกเข้าโรงพยาบาลเมื่อกี้ก็ประมาณ คือลูกเข้าโรงพยาบาลประมาณงวดก่อนๆนะ ประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะ บ่แม่นสี่ห้าเดือนดอก ปีหนึ่งเลยแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ปีกว่าๆแล้ว ที่ว่าปอดติดเชื้อ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย นอนโรงพยาบาลประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ หมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ถือว่าแพงบ่ บ่แพงก็บ่แพงปานใดนะพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็ยังดีกว่ามีประกันสังคมพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าบ่มีประกันสังคมนี่ โอ้ เบิดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ประเทศลาวเฮานี่แล้ว บอกว่าตายอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ตายอย่างเครียดแน่นอนเลยนะครับ เข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งสองสามเทื่อปานนี้ เอ็กซเรย์นำ เจาะเลือดนำ โอ้ เบิด ยาก็มากิน รับมากิน เอามากินตลอด พี่น้องเอ้ยนะครับ คือ เอฟ ซี เพิ่นก็ ซ่อยเหลือเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ แนะนำหั้นแนะนำนี่เต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เอฟ ซี ก็ได้ ให้กินนั่นกินนี่ผมก็เฮ็ดตามตลอด ตาม เอฟ ซี ตลอดพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยนะครับ เพราะว่าคือเฮากินแบบตามพื้นบ้านเฮามันก็ มันก็บ่หายพี่น้องเอ้ยนะครับ นอกจากเฮาไปหาหมอ เฮาไปกินยา ไปกินหยังนะ ก็เลยว่าถึงว่าไคแน่นะครับ นะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับ หลายๆ นะครับ ที่บางคนก็ทักเข้ามาเป็นห่วง ถามว่าหายหรือยัง อิหยังประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ ขอให้หายไวๆ นะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ นะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ พี่น้องครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ก็เจาะเลือดเรียบร้อย แล้วก็ตรวจสุขภาพ เอ็กซเรย์อิหยังก็เรียบร้อย ก็ปกติดีครับพี่น้องครับ ต่อจากนี้ก็เหลือแค่เสลดในคอนิดนึงครับพี่น้องครับ ก็กินยาแก้แพ้แก้หยังไปนะครับ นะครับ ก็กลับบ้านพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ